แต่ที่ข้อยไปด่าว่า FC บ่มีสมอง ข้อยบ่ได้ว่า FC ค่ะ ข้อยว่าคนที่เฮ็ดเพจ เฮ็ดยูทูบ เฮ็ดต่อ เฮ็ดช่องต่างๆ ที่ตีหัวข่าวไปทั่วทีปทั่วแดน ที่ตีหัวข่าวเรียกยอดเรียกกระแส โดยที่มันบ่แม่นความจริง ที่ข้อยว่าบ่มีสมองค่ะ แล้วบอกว่าไม่มีการศึกษา ไม่ได้พูดค่ะ พูดเองรับเองนะคะ อันนี้ชมถึง FC แพรวพราวหรือ FC ผู้ใหญ่บ้าน FC จริงๆ น่ะเขาน่ารักค่ะ FC ที่เป็นตัวตนจริงๆ น่ะ ที่เขาติดตามจริงๆ บ่ว่าจะติดตามแพรวพราวหรือติดตามผู้ใหญ่บ้าน บ่ว่าจะอยู่ฝั่งใด เขาน่ารักค่ะ เขาไม่ได้มาตามด่าค่ะ เขาอยู่ในส่วนเขามักไผ เพิ่นก็อยู่ในส่วนของเพิ่น แต่คนที่มาตามด่านู่นนี่นั่นน่ะ ส่วนมากไม่ค่อยมีตัวตนค่ะ เป็นเฟซอวตาร สำหรับคนที่มาแช่ง คนที่มาด่าว่าเฮาอยู่ได้บ่ดนนู่นนี่นั่น ขาลากขาหัก เป็นอีกระเทยขาหัก อีกระเทยพิการนู่นนี่นั่น ถ้าไม่เจอกับตัวเองไม่รู้หรอกค่ะ เราก็ไม่ขอรับนะคะ สำหรับคนที่แช่งมา ไม่ขอรับค่ะ ขอให้คืนกลับไปหาตัวเอง หรือว่าคนในครอบครัวนะคะ จะได้รู้ว่าความรู้สึกเป็นยังไง แช่งมาแช่งกลับค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุยนะคะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องเพจกับยูทูบหรือต่อต่างๆ ที่เอาไปลงนะคะ โดยเฉพาะยูทูบช่องสอด พี่น้องคะ ก่อนที่จะว่านิลุยนะคะ ก็คือก่อนที่จะมาสอนเฮาเนาะ ฟังให้มันได้ศัพท์ก่อนนะคะ ทำความเข้าใจกับสิ่งที่เขาบอก ในคลิปเอาไปพูดว่านิลุยบอกว่า FC ปัญญาอ่อน อ๋อ FC ไม่มีสมอง บ่ได้เว้าคำว่า FC บ่มีสมองค่ะ บอกว่าเพจต่างๆ ยูทูบต่างๆ ช่องต่างๆ ที่เอาไปทำ ทำให้มีสมองก็คือ ศึกษาก่อนในความเป็นจริง จั่งเอาไปตีเป็นข่าว บางคนเว้าข่าวมั่วๆ เว้าข่าวไปเพื่อเรียกยอดวิว เรียกกระแส บางคนใส่หัวข้อเอิ้นกระแส แล้วมาบอกว่าฉันเป็นคนพูดว่า FC ไม่มีสมอง ฉันไม่ได้ด่าค่ะ ไม่ได้ด่า FC ไม่มีคำว่า FC ไม่มีสมองเลยค่ะ ก็จะไปด่า FC เฮ็ดหยัง แต่ถ้าคนที่เข้ามาด่าข้อยนะ ข้อยด่าจริงๆ ค่ะ แต่ที่ข้อยไปด่าว่า FC บ่มีสมอง ข้อยบ่ได้ว่า FC ค่ะ ข้อยว่าคนที่เฮ็ดเพจ เฮ็ดยูทูบ เฮ็ดต่อ เฮ็ดช่องต่างๆ ที่ตีหัวข่าวไปทั่วทีปทั่วแดน ที่ตีหัวข่าวเรียกยอดเรียกกระแส โดยที่มันบ่แม่นความจริง ที่ข้อยว่าบ่มีสมองค่ะ แล้วบอกว่าไม่มีการศึกษา ไม่ได้พูดค่ะ พูดเองรับเองนะคะ นี่ล่ะเป็นหยังคือว่าบ่มีสมอง ฟังบ่ได้ศัพท์ ตีความบ่ได้ แล้วเอาไปพูดให้มันเสียหายๆ ค่ะ แล้วไปเว้าให้ FC มาโจมตีมาด่าเฮา ไม่ได้พูดนะคะ ไม่ได้ด่า FC เลยค่ะ แต่เว้าถึงช่อง เว้าถึงเพจ เว้าถึงต่างๆ ที่เอาไปเฮ็ดข่าว หนึ่งค่ะ การที่คุณจะทำข่าว คุณต้องมีจรรยาบรรณในการทำ ในเมื่อว่าคุณเอาข่าวเขาไปเฮ็ด คุณเกาะเขา สร้างกระแสจากเขา ต้องมีจรรยาบรรณค่ะ สองค่ะ ต้องให้เกียรติคนที่คุณเอาเขาไปเฮ็ดข่าวค่ะ บ่ว่าจะไผก็ตามซ่าง ที่เอาไปเฮ็ดข่าวในช่องของเจ้าของ ที่บ่แม่นตัวตนของเจ้าของเอง เกาะกระแสคนอื่นก็ต้องมีจรรยาบรรณ ให้เกียรติคนที่เอาไปทำ ที่สำคัญเลยข้อที่ 3 ค่ะ ศึกษาข้อมูล ความเท็จจริงก่อน อันใดแม่นบ่แม่น ก่อนที่จะเอาไปเว้า และฟังแล้วก็ตีความให้มันแตกก่อนค่ะ กูบ่ฮู้จริง ก็ต้องไปศึกษาสิคะ ก่อนที่จะเอาไปพูด บ่แม่นว่าสิเว้าเรียกยอดวิว เรียกแขก ให้เขาไปชมอย่างเดียว ตีหัวข้อก็ตีหัวข้อให้มันแบบเป็นความเป็นจริง บ่ว่าแต่แพรวพราวดอกพี่น้อง ทุกคนที่เป็นกระแสที่เป็นอะไร อย่างนักร้องหมอลำหลายๆ วงที่แบบเขาเป็นกระแส เอาไปทำไม่ผิดค่ะ เอาไปทำได้ แต่ศึกษาความเป็นจริงก่อน แล้วมาบอกว่าข้อยเป็นคนว่า ไม่ได้พูดค่ะ อันเนี้ยก็นี่ล่ะเป็นอย่างที่ว่าบ่มีสมอง ไปฟังให้เข้าใจก่อน ค่อยมาโทษคนอื่นนะคะ ฟังให้เข้าใจก่อน ถ้าคิดที่จะว่า ถ้าคิดว่าตัวเจ้าของขายคอนเทนต์ตัวเจ้าของบ่ได้ ถ้าคิดว่าจะไปเกาะกระแสขายคอนเทนต์คนอื่น เรียกยอดวิวจากคนอื่น ก็ต้องมีจรรยาบรรณในการทำค่ะ แล้วเอาไปเฮ็ดล่ะ ให้คนด่า อย่างที่เอาไปเฮ็ดเสียหายนี่ คนก็ด่านิลุยค่ะ ว่าหญ้าน่ะมีไว้ให้เธอกิน มันบ่มีสมอง คือมาฟังก่อนค่ะ คนที่คอมเมนต์ก็มาฟังก่อนค่ะว่านิลุยพูดอะไร พูดยังไง และคนในต่อแฮงหลาย แล้วก็ช่องที่เอาไปพูดในยูทูบก็เยอะค่ะ บอกว่าเป็นกะเทยพิการ เป็นกะเทยพิการ เป็นกะเทยขาหัก เป็นกะเทยขาลาก เดี๋ยวมันก็ล้มตายจะไปได้สักกี่น้ำ ยิ่งขาลากอยู่ อีกะเทยขาหัก อีกะเทยพิการ นู่นนี่นั่น อันนี้ก็ขอไม่รับนะคะ ขอไม่รับนะคะ ใครที่คอมเมนต์แบบว่าแช่งนิลุยว่าเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ ไม่ขอรับนะคะ เพราะว่าไม่ได้อยากเป็นค่ะ สำหรับคนที่แซ่งมาคอมเมนต์เสียหายให้เฮา ไม่รับค่ะ ขอให้กลับคืนไปหาคนที่คอมเมนต์ให้เรานะคะ ขอให้คนที่คอมเมนต์เจอเอง หรือไม่ก็เจอกับคนในครอบครัวของตัวเอง จะได้รู้สึกค่ะว่ารู้สึกยังไง แซ่งมาแซ่งกลับค่ะ ไม่ขอรับนะคะ คนที่คอมเมนต์เสียหายไม่ขอรับค่ะ ขอให้กลับคืนไปหาคนที่เม้นนั่นล่ะ ไม่เจอกับตัวเองก็เจอกับคนที่ตัวเองรัก เจอกับครอบครัวของตัวเองค่ะ นิลุยไม่รับค่ะ จริงๆ แล้วอ่ะ FC ของแพรวพราวจริงๆ เลย ที่เป็น FC ตัวยง ไม่ได้ไปตามจิกตามด่า แล้วก็บ่ได้ไปคอมเมนต์เสียหายทางผู้ใหญ่บ้านค่ะ แล้วก็เพราะเขามีจรรยาบรรณ เขารักใครชอบใครเขาก็อยู่ส่วนนั้น แล้วก็ FC ของผู้ใหญ่บ้านจริงๆ เลย FC ของโตเกียวของผู้ใหญ่บ้านจริงๆ ก็บ่ได้มาตามด่ามาตามอันนี้เฮา เขาก็อยู่ในส่วนของเขา เพิ่นก็อยู่ในส่วนของเพิ่น มักไผเพิ่นก็เบิ่งผู้นั้น หรือเพิ่นมาเบิ่งเฮา เพิ่นก็บ่ได้มาคอมเมนต์เสียหาย อันนี้ชมถึง FC แพรวพราวหรือ FC ผู้ใหญ่บ้าน FC จริงๆ น่ะเขาน่ารักค่ะ FC ที่เป็นตัวตนจริงๆ น่ะ ที่เขาติดตามจริงๆ บ่ว่าจะติดตามแพรวพราวหรือติดตามผู้ใหญ่บ้าน บ่ว่าจะอยู่ฝั่งใด เขาน่ารักค่ะ เขาไม่ได้มาตามด่าค่ะ เขาอยู่ในส่วนเขา มักไผเพิ่นก็อยู่ในส่วนของเพิ่น แต่คนที่มาตามด่านู่นนี่นั่นน่ะ ส่วนมากไม่ค่อยมีตัวตนค่ะ เป็นเฟซอวตาร บ่ว่าจะไปด่าในช่องทางใดก็ตามซ่าง ส่วนมากเลยบ่มีตัวตนค่ะ เป็นเฟซอวตาร เป็นแอคเคาท์อวตารค่ะ ฝากถึงนะคะ ที่จะมาสอนเฮา คือแบบ คนที่เฮ็ดเพจเฮ็ดยูทูบนะ ช่องยูทูบอะ ที่จะมาบอกมาสอนนะคะ ก็ตัวเองก็ฟังให้ได้ศัพท์ก่อน ทำความเข้าใจกับสิ่งที่เขาเว้าก่อน อย่าเว้ามั่วๆ นะคะ สมมติว่านิลุยว่า FC บ่มีสมอง ไม่ได้พูดค่ะ คำไหนคะ ที่นิลุยเป็นคนพูดค่ะ เจ้าของเป็นคนเว้าเอง หาศัพท์ใส่เจ้าของเอง อย่างแบบพวกกินหญ้า พวกไม่มีการศึกษา ไม่ได้พูดสักคำค่ะ หาเรื่องใส่ตัวเองเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่พูดมาก็กลับคืนไปหาตัวเองนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ที่เฮ็ดให้เสียหาย ที่พูดถึงเรา คือเฮานะบ่ได้อยากเป็นจั่งซี้ดอกพี่น้อง มันเกิดอุบัติเหตุ เราก็ไม่สามารถที่จะไปหลีกเลี่ยงได้นะคะ เพราะมันเป็นไปแล้ว เราก็ทำความเข้าใจกับตัวเอง แล้วก็ใช้ชีวิตของตัวเองปกติ สำหรับคนที่มาแช่ง คนที่มาด่าว่าเฮาอยู่ได้บ่ดนนู่นนี่นั่น ขาลากขาหัก เป็นอีกะเทยขาหัก อีกะเทยพิการนู่นนี่นั่น ถ้าไม่เจอกับตัวเองไม่รู้หรอกค่ะ เราก็ไม่ขอรับนะคะ สำหรับคนที่แช่งมา ไม่ขอรับค่ะ ขอให้คืนกลับไปหาตัวเอง หรือว่าคนในครอบครัวนะคะ จะได้รู้ว่าความรู้สึกเป็นยังไง แช่งมาแช่งกลับค่ะ ก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่ยังเข้าใจ ที่ยังแบบว่าเข้าใจ และก็ทำความเข้าใจกับสิ่งต่างๆนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่ยังอยู่เคียงข้างและก็เป็นกำลังใจนะคะ